เผยรายชื่อ iPhone ที่จะได้รับอัปเดต iOS สิบสี่ ข่าวดีมี iPhone หก เอส ด้วย เผยรายชื่อ iPhone ที่จะได้รับอัปเดต iOS สิบสี่ ข่าวดีมี iPhone หก เอส ด้วย มีรายงานว่าทาง Apple จะมีการเปิดตัวพร้อมปล่อยให้ดาวน์โหลด iOS สิบสี่ เวอร์ชันเต็มในช่วงปลายปีนี้ครับ และหลายคนคงจะสงสัยกันว่าจะมี iPhone รุ่นไหนได้ไปต่อกันบ้างกับ iOS สิบสี่ ล่าสุดก็มีข้อมูลออกมาแล้วครับ โดยแหล่งข่าวแห่งหนึ่งครับบน Twitter ได้พบไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล บนเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของ Apple ซึ่งเผยให้เห็นถึงชื่อรุ่นที่จะได้รับอัปเดต iOS สิบสี่ ซึ่งก็พบว่ามี iPhone รุ่นใหม่ๆตั้งแต่ iPhone หก เอส ขึ้นมาครับที่สามารถอัปเดต iOS สิบสี่ ได้ทั้งหมดและ iPhone เอส อี รุ่นเก่าก็ยังได้ไปต่อด้วยครับ หมายความว่า iPhone ที่อาจจะได้รับอัปเดตเป็น iOS สิบสี่ จะมีตามนี้ครับ iPhone หก เอส iPhone เจ็ด iPhone เจ็ด plus iPhone 8 iPhone 8 plus iPhone สิบ iPhone สิบ อาร์ iPhone สิบ เอส iPhone สิบ เอส Max iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro iPhone สิบเอ็ด Pro Max iPhone เอส อี iPhone เอส อี สอง ครับ แต่ข้อมูลทั้งหมดนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ รวมทั้งหลายฝ่ายมองว่าไฟล์ เอ็กซ์ เอ็ม แอล ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของ Apple อาจจะเป็นรายชื่อของ iPhone ที่ได้รับอัปเดตเป็น iOS สิบสาม ล่าสุดครับ เอาละครับ ยังไงเราก็ต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าจะมี iPhone รุ่นไหนได้รับอัปเดต iOS สิบสี่ กันบ้างนะครับ